สวัสดีครับสวัสดีครับกันลูกสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับก่อนครับเรารอก่อน
เนี่ย
ครับ อ่ะ
โอ้ยจะกะเนี่ย
ตึง ตะตะตึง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  ตึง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  ตึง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 น้อยนี่น้อยไหนน้อย สวัสดีครับก่อนครับเรารอก่อน ตึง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  เออโอ้ อันดาวอ่ะนั่นดาวดาวลูกดาว ดาว พูดดิดาว ดาว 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 อันนี้พัดลมมันจะกัด พัดลมมันจะกัดนะ อุ้ยอุ้ยกัดนะกัดนะอย่าไปจับนะ โอ้ยหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน อันนี้ดาวดาวอยู่ไหนดาวอยู่ไหน ดาวอู้ดาว พระจันทร์ด้วยพระจันทร์ด้วยทุกครับยังทุกครับยัง ทุกครับ ทุกครับสาธุสาธุก่อนสาธุ อู้ถู สะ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  สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับด้วย สะนะโมตัสสะลูกนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะได้ดีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต โอเก่ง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 เออเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เออ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ทุ อ่ะร้องเพลงเป็ดเด้ ร้องเพลงกาบเด้กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา ดึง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 เออเจ๋ อันนี้ใครน่ะ ไก่เร่สวัสดีครับก่อนครับรอก่อนสวัสดีครับก่อน ไม่ใช่หนูก็สวัสดีครับก่อนครับรอ ไม่เอา ครับรอก่อนครับรอก่อน โอ้ยตกตกตก ไหนไหน เออ ไม่ตกไง ไว้เหม็นขี้คนไว้ ใครขี้ <laughs> เหม็น ไปห้องน้ำเลย ไปห้องน้ำเลยอุ้ย อุ้ย หัวใจอีก ใจอีก <laughs> ไป บายบายด้วยบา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 ยส่งจูบด้วย จูบด้วยสวัสดีครับด้วยครับด้วยครับสวัสดีครับด้วยลูก โอ้เดี๋ยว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 อย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวตกลงไปนะ เออ ไปแค่นี้แหละ พอแค่นี้ ครับก่อน ครับหล่อๆ ก่อนนะ ครับหล่อๆ ก่อน ครับ ถึงตา นับหนึ่งถึงสอง สาม จึ๊บ เออ เดี๋ยวตกเลยลูก บายบายครับ บ๊ายบาย ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ขี้ดื้อ อันนี้ไม่เอาลูก ไม่เอา เดี๋ยวตก